ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านกลับเข้าสู่ช่อง iwannatell ของเราอีกเช่นเคยครับคำเตือนเนื้อหานี้มี spoil คลิปนี้มี spoil ถ้าท่านไม่อยากโดน spoil แนะนำให้ไปหาหนังดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดู spoil ทางเราครับ และหนังหรือภาพยนตร์ที่ผมจะนำมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันในวันนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสโตนทหารหญิงคนหนึ่งที่ถวายตัวรับใช้ชาติมาตลอดทั้งชีวิตแล้วก็คอยเป็นผู้คุ้มกันของวุฒิสมาชิกให้ครับแต่เธอเนี่ยกลับถูกเฉดหัวส่งไปอยู่ในคุกที่มีการจับนักโทษเนี่ยมาทำเป็นซอมบี้งานนี้นะครับเธอจึงต้องหาทางเอาตัวรอดจากคุกนรกกลางทะเลนี้ไปให้ได้และเรื่องราวเนี่ยจะเป็นเช่นไรต่อไปแต่ก่อนที่จะไปเริ่มต้นกันนะครับผมก็ขอฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์คลิปนี้และอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยผมก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Patient of a Saint ได้เลยครับ เรื่องราวต่างๆนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นจากสโตนนางเอกของเราครับที่ได้หวนนึกถึงความหลังที่แม่กับเขาเนี่ยเคยมีความสุขด้วยกันจนกระทั่งแม่นะครับตัดสินใจเดินลงทะเลเพื่อปลิดชีพตัวเองไปต่อหน้าต่อตาของเธอก่อนที่เธอนะครับจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกจับมัดอยู่บนเตียงที่กำลังเข็นเข้าห้องทดลองอยู่ครับ และแล้วนะครับเธอเนี่ยก็สะดุ้งตัวลืมตาขึ้นอีกครั้งในขณะที่กำลังถูกหมอผู้ชายนะครับยื่นข้อเสนอพิเศษให้เธอเพื่อเข้าร่วมการทดลองแลกกับการถูกจองจำอยู่ในคุกรอวันประหารที่จะมาถึงเร็วๆนี้ครับแต่สโตนนางเอกของเราเนี่ยก็ปฏิเสธข้อเสนอนี้เรื่อยมาเธอเนี่ยไม่อาจยอมรับคำตัดสินโทษประหารที่เธอถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนฆ่ายกครอบครัวของวุฒิสมาชิกไปได้แต่เธอเองเนี่ยก็ไม่อยากเป็นหนูทดลองให้ใครด้วยเช่นกัน และระหว่างที่ทั้งคู่นะครับคุยกันอยู่นั้นเองจู่ๆเนี่ยก็ได้มีนกตัวหนึ่งบินเข้ามาชนทะลุกระจกห้องก่อนที่มันนะครับจะนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นต่อหน้าต่อตาทำให้ผู้คุมนักโทษที่อยู่หน้าห้องสืบสวนเนี่ยต่างรีบเข้ามาในห้องจะทำร้ายเธอครับแต่หมอเนี่ยก็ได้บอกผู้คุมนักโทษไปว่า เธอไม่ได้ทำอะไรนกตัวนั้นเนี่ยมันบินทะลุกระจกเข้ามา พอได้ยินแบบนั้นนะครับทุกคนในห้องเนี่ยต่างมองดูนกประหลาดนี้ที่นอนนิ่งอยู่บนพื้นแล้วจู่ๆนะครับนกที่น่าจะตายไปแล้วเนี่ยมันกลับผงกหัวขึ้นมาจะทำร้ายคนรอบข้างมันครับทำให้หนึ่งในผู้คุมนักโทษเนี่ยก็ได้กระทืบหัวมันแล้วก็นำไปทิ้งลงในถังขยะในทันที โดยหลังจากนั้นนะครับผู้คุมนักโทษเนี่ยก็ได้พานางเอกกลับเข้าไปในห้องขังตามเดิมเพิ่มเติมก็คือเธอนะครับถูกผู้คุมนิสัยแย่เนี่ยพาเธอเข้าไปขังอยู่กับนักโทษหญิงที่หวังจะฆ่าเธอเพียงแค่ต้องการเห็นการสู้กันตายไปข้างหนึ่งเท่านั้นเองครับนักโทษหญิงคนนั้นเนี่ยพอเห็นนางเอกเนี่ยก็ไม่รอช้ารีบนำมีดที่แอบซ่อนไว้เนี่ยเข้าทำร้ายสโตนในทันทีแต่ skill ทหารเก่าเนี่ยก็ทำให้เธอเอาตัวรอดแล้วก็ชนะนักโทษหญิงนั้นมาได้ครับเพียงแต่เธอเนี่ยไม่อาจหลบมีดได้หมดจนเผลอถูกเฉือนลึกเข้าไปที่เท้า แต่ในขณะนั้นเองครับฝ่ายผู้คุมนักโทษนิสัยดีที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็รีบเปิดประตูเข้ามาและก็ให้ความช่วยเหลือนางเอกในทันทีครับก่อนที่จะไปยุงเธอเข้าห้องพยาบาลเพื่อเย็บบาดแผลไปแต่ฝ่ายหมอหญิงประจำห้องพยาบาลครับที่มีนิสัยเกียจคร้านและก็เบื่อที่จะรักษานักโทษแล้วเธอเนี่ยไม่ยอมรักษาบาดแผลที่เท้าให้กับสโตนครับแต่ก็ได้ผู้คุมนักโทษเนี่ยต่อว่าไปจนเธอเนี่ยยอมมาเย็บบาดแผลให้กับนางเอก แต่แล้วจู่ๆในขณะที่สโตนนางเอกของเราเนี่ยกำลังถูกเย็บแผลอยู่นั่นเองก็ได้มีเคสฉุกเฉินเข้ามากระทันหันครับโดยเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ถูกทำการทดลองจนหมดสภาพที่จะรักษาได้ฝ่ายหมอหญิงที่เห็นดังนั้นนะครับก็เลยวางมือจากการเย็บแผลให้นางเอกแล้วก็วิ่งไปดูเคสฉุกเฉินในทันทีเพราะเป็นนักโทษจากการทดลองทั้งๆที่ยังเย็บแผลนางเอกไม่เสร็จเลยครับจนสุดท้ายแล้วหมอผู้ชายที่ยื่นข้อเสนอให้นางเอกในตอนแรกก็ได้เดินเข้ามาทำการรักษาสโตนต่อจนเสร็จแล้วก็เป็นเวลาเดียวกันครับกับที่ได้เห็นเคสฉุกเฉินที่ได้จากโลกนี้ไปแล้ว พอตกดึกนะครับฝ่ายสโตนเนี่ยก็นอนไม่หลับเพราะเสียงหลอดไฟที่กระพริบอยู่ตลอดเวลาและแล้วนะครับเธอเนี่ยก็ต้องเจอกับสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าคือเธอนะครับได้เห็นนักโทษเคสฉุกเฉินที่ถูกทดลองหรือก็คือกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วกำลังกัดกินนักโทษบนเตียงฝั่งตรงข้ามอยู่ครับฝ่ายนางเอกนะครับที่ตกใจกับภาพที่เธอเห็นนี้อย่างมากเธอนะครับพยายามขยับตัวให้ออกจากเชือกที่พันธนาการแขนขาของเธอกับเตียงเอาไว้จนกระทั่งจู่ๆนะครับเธอเนี่ยก็ถูกมือปริศนาเข้ามาปิดปากจากทางด้านหลังและเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นไปนะครับก็ได้มองเห็นผู้คุมนักโทษนิสัยดีที่พาเธอมายังห้องพยาบาลนั่นเองโดยเขานะครับบอกให้เธอเนี่ยเงียบๆเอาไว้ก่อนก่อนที่เขานะครับจะค่อยๆเข็นเตียงของเธอห่างออกจากซอมบี้ตัวนั้นครับ แต่แล้วจู่ๆนะครับนักโทษเตียงอื่นที่ร่างกายกำลังเปลี่ยนเป็นซอมบี้เนี่ยก็ส่งเสียงดังขึ้นทำให้ซอมบี้นะครับที่กำลังกัดกินร่างมนุษย์อยู่เนี่ยเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็เห็นนางเอกแล้วก็วิ่งตรงเข้าใส่ในทันทีครับฝ่ายผู้คุมนิสัยดีเนี่ยก็เลยรีบเข็นนางเอกออกให้พ้นประตูห้องพยาบาลไปแล้วก็ปิดประตูห้องพยาบาลลงครับพร้อมกับกดปุ่มเปิดสัญญาณเตือนฉุกเฉินแล้วก็แก้มัดให้กับสโตน โดยหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่ที่กำลังจะออกตัววิ่งไปให้ไกลจากที่ตรงนี้จู่ๆนะครับซอมบี้ในห้องพยาบาลเนี่ยก็พังประตูเข้ามาได้แล้วก็พุ่งตัวเข้าใส่ผู้คุมนิสัยดีในทันทีครับฝ่ายนางเอกที่เห็นดังนั้นเนี่ยเธอก็ไม่รอช้าได้ยิงปืนเข้าใส่หัวของซอมบี้จนแน่นิ่งไปเพียงแต่เลือดของมันนะครับกระเด็นเข้าไปเต็มๆหน้าของผู้คุมนิสัยดีด้วยต่อจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยรีบวิ่งกลับไปที่ห้องขังของสโตนกันครับ ต่อจากนั้นนะครับจะตัดภาพกลับไปที่ทางด้านของห้องขังนางเอกในตอนนี้นะครับนักโทษหญิงเนี่ยต่างพากันเดินออกมาจากห้องขังเพื่อดูเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นกันครับพอเป็นแบบนั้นแล้วนะครับฝ่ายผู้คุมนิสัยแย่ที่ถือปืนนะครับก็ได้จ่อปืนเข้าหาบุชเชอร์หัวหน้าแก๊งของนักโทษหญิงเพื่อให้เธอเนี่ยพานักโทษคนอื่นๆเนี่ยกลับเข้าห้องขังไปซะแต่แล้วจู่ๆนะครับหนึ่งในผู้คุมเนี่ยกลับเกิดติดเชื้อขึ้นแล้วก็เข้ากัดกินคนข้างๆตัวในทันทีครับและเหตุการณ์เนี่ยก็เริ่มชุลมุนวุ่นวายฝ่ายนางเอกกับผู้คุมนิสัยดีที่เพิ่งมาเห็นเหตุการณ์เข้าเนี่ยก็ได้เข้าช่วยเหลือคนที่ยังเหลือรอดอยู่ครับ ต่อจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยได้พากันเดินหน้าต่อไปยังห้องของพัสดีที่น่าจะปลอดภัยที่สุดครับและแล้วเนี่ยเวลาก็ได้ผ่านเลยไปเนิ่นนานกว่าที่พวกเขาเนี่ยจะเดินไปถึงห้องของพัสดีได้นางเอกและคนที่เหลือรอดอยู่เนี่ยต้องฝ่าฝูงซอมบี้กันไปมีเสียคนไปบ้างมีคนเข้ามาเพิ่มบ้างตามทางจนสุดท้ายแล้วนางเอกกับคนอื่นๆเนี่ยก็ได้เข้าไปในห้องของพัสดีได้สำเร็จครับฝ่ายพัสดีเนี่ยก็ตื่นตระหนกที่มีนักโทษแห่เข้ามาในห้องของเธอได้แต่เธอเนี่ยก็รู้ได้ในทันทีครับว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อได้เห็นซอมบี้ที่วิ่งตามเหล่านักโทษพวกนี้มาครับ ไม่นานนักหลังจากนั้นนะครับสโตนเนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นแฟ้มการรักษาของตัวเองเข้าและเธอเนี่ยก็ต้องตกใจทันทีครับพอในแฟ้มที่เธอปฏิเสธเข้ารับการทดลองเนี่ยกลับถูกเขียนเอาไว้ว่ายินยอมให้ทำการทดลองซะอย่างนั้นแต่ยังไม่ทันที่เธอนะครับจะได้พักหายใจหายคอเธอเนี่ยก็เห็นอาการของผู้คุมนิสัยดีที่ช่วยเหลือเธอเอาไว้ดูอาการแย่ลงในทุกขณะครับจนเธอเนี่ยพยายามมองหาหมอที่จะช่วยรักษาเขาได้และสายตาของเธอนะครับก็หันไปเห็นจอมอนิเตอร์ของกล้องวงจรปิดของหมอผู้ชายที่ช่วยเย็บแผลกับเธอยังมีชีวิตรอดอยู่ครับฝ่ายนางเอกเนี่ยก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปช่วยเหลือหมอผู้ชายเพียงลำพังแม้การไปช่วยตัวคนเดียวเนี่ยจะเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตแต่เธอเนี่ยก็ฝ่าฟันซอมบี้เข้าไปช่วยหมอผู้ชายกลับมายังห้องของพัสดีได้สำเร็จครับ อีกทั้งระหว่างทางนะครับนางเอกของเราเนี่ยเธอยังได้เห็นการกระทำของซอมบี้ที่หยุดนิ่งเมื่อเจอแสงจากหลอดไฟอีกด้วยครับเพียงแต่หมอที่เธอพากลับมานั้นเนี่ยไม่อาจช่วยรักษาผู้คุมที่ช่วยชีวิตของเธอเอาไว้ได้และร่างกายของเขาเนี่ยก็เริ่มกลายเป็นซอมบี้เข้าไปทุกทีจนเธอเนี่ยตัดสินใจจบชีวิตของเขาด้วยมือของตัวเองครับ และแล้วนะครับวันเวลาเนี่ยก็ผ่านล่วงเลยไปทุกคนภายในห้องเนี่ยต่างพากันหมดความหวังลงทุกทีทุกทีครับจนกระทั่งได้เห็นกล้องวงจรปิดที่ฉายตรงทางเข้าประตูหลักเผยให้เห็นว่ายังมีพลเมืองที่รอดชีวิตอยู่แล้วก็พยายามจะเข้ามาในเรือนจำแห่งนี้ทำให้นางเอกพัสดีและหมอแล้วก็บุชเชอร์เนี่ยตัดสินใจจะออกไปช่วยเหลือพลเมืองที่หน้าประตูหลักกันครับแต่แล้วนะครับพวกเธอเนี่ยก็ช่วยชีวิตมาได้แค่เพียงเด็กผู้หญิงคนเดียวเท่านั้นอีกทั้งในตอนที่พวกเธอกลับมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ปิดประตูหลักอีกทำให้ซอมบี้ด้านนอกเรือนจำเนี่ยต่างพากันทยอยเข้ามาในเรือนจำเป็นจำนวนมากครับ และเมื่อนางเอกและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆเนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในห้องของพัสดีแล้วพวกเขานะครับก็เริ่มคิดกันว่าห้องนี้เนี่ยคงไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วฝ่ายนางเอกเนี่ยก็เลยเสนอให้ไปที่ห้องขังเดี่ยวกันแทนครับเพราะมันนะครับมีประตูที่แข็งแรงกว่าและอาจช่วยป้องกันพวกเขาไว้จากซอมบี้ได้หลังจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยเลยทยอยไปที่ห้องขังเดี่ยวกันโดยอยู่แยกกันไปแต่ละห้องกันแทนครับเว้นก็แต่พัสดีที่ยังอยู่ในห้องของตัวเองต่อสโตนนะครับที่ส่งทุกคนไปยังห้องขังเดี่ยวเรียบร้อยแล้วก็ได้ย้อนกลับมาหาพัสดีครับและจากการคุยกันเนี่ยก็ทำให้นางเอกได้รู้ว่าคนที่ทำการทดลองนักโทษจนกลายเป็นซอมบี้เนี่ยก็คือพัสดีนี่เองพัสดีนะครับจึงคิดปลิดชีพตัวเองทิ้งซะแต่นางเอกเนี่ยก็ห้ามเอาไว้ได้ทันครับเพราะเธอเนี่ยไม่คิดจะให้พัสดีหนีความจริงไปง่ายๆ แต่ไม่นานนักหลังจากนั้นครับจู่ๆเนี่ยซอมบี้ก็มาออกกันที่หน้าประตูห้องเป็นจำนวนมากจนทั้งคู่เนี่ยตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะในเวลานี้เนี่ยมีแสงอาทิตย์ส่องอยู่แต่ทำไมพวกซอมบี้เนี่ยถึงขยับตัวได้ทำเอานางเอกเนี่ยตั้งทฤษฎีใหม่ขึ้นมาเลยครับว่าแสงเนี่ยมีผลแค่กับซอมบี้ที่อยู่ภายในเรือนจำเพียงเท่านั้นแต่แล้วไม่นานนักนะครับเหล่าซอมบี้เนี่ยต่างพากันแยกย้ายไปเพราะเสียงปืนที่ดังสนั่นขึ้นครับทำให้นางเอกเนี่ยบอกกับพัสดีขึ้นมาว่า เราต้องรีบไปจากที่นี่ก่อนที่พวกซอมบี้เนี่ยจะกลับมา ฝ่ายสโตนนะครับพอพูดเสร็จเนี่ยก็ไม่รอช้าเธอนะครับได้ถีบประตูเพื่อหนีออกไปแต่เธอเนี่ยก็ถูกซอมบี้ตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาในห้องแทนซะอย่างนั้นครับฝ่ายพัสดีนะครับที่นิ่งอึ้งไปสักพักก่อนจะขอร้องไม่ให้นางเอกเนี่ยฆ่าซอมบี้ตัวนี้ทิ้งครับเพราะคนที่กลายเป็นซอมบี้ไปเนี่ยก็คือพี่สาวที่เธอรักนั่นเอง พอเป็นแบบนั้นนะครับฝ่ายพัสดีเนี่ยจึงบอกกับนางเอกขึ้นมาว่า ขอร้องล่ะอย่าฆ่าพี่สาวของฉันถ้าเธอฆ่าเธอจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้การโทรขอความช่วยเหลือจากเมืองใหญ่เนี่ยต้องใช้เสียงของฉัน และทางด้านของคนอื่นๆในตอนนี้นะครับพวกเขาเนี่ยก็กำลังถูกซอมบี้จำนวนมากขวางทางไว้เช่นกันเพียงแต่คนอื่นๆเนี่ยยังปลอดภัยอยู่เพราะได้ซี่กรงกั้นระหว่างพวกเขากับซอมบี้เอาไว้ครับ แต่ฝ่ายผู้คุมนักโทษนิสัยแย่นะครับที่มองไม่เห็นทางออกอื่นและต้องการเอาตัวรอดนะครับจึงคิดวางแผนกับนักโทษหญิงคนหนึ่งร่วมกันช็อตไฟฟ้าผู้คุมหน้าเด็กจนสลบแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็โยนให้พวกมันกินเพื่อล่อความสนใจครับและพวกเขาเนี่ยก็พากันหลบหนีต่อไปยังทางออกอื่นกันฝ่ายสโตนกับพัสดีนะครับที่ตามมาสมทบที่หลังเนี่ยก็ได้ถูกผู้คุมนักโทษนิสัยแย่ยิงเข้าใส่ครับแต่เธอเนี่ยก็หลบไปได้ทันและเธอเนี่ยพยายามตะโกนบอกผู้คุมว่า ฉันเองสโตนแต่ผู้คุมเนี่ยก็ยังคงยิงกระสุนใส่เธอต่อจนกระทั่งหมอนะครับเข้ามาผลักผู้คุมนิสัยแย่ออกไปแล้วก็ช่วยสโตนกับพัสดีนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันจนได้เพียงแต่พวกเธอนะครับไม่ได้มากันแค่สองคนพวกเธอเนี่ยพาซอมบี้ที่เป็นพี่สาวของพัสดีมาด้วยการล่ามคอเอาไว้ครับ และหลังจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็มุ่งหน้าต่อไปยังห้องประหารที่มีเก้าอี้ไฟฟ้าเพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าจากเก้าอี้เนี่ยมาใช้ในการต่อสายโทรศัพท์โทรออกไปกันและทางด้านของเด็กสาวนะครับที่อยู่ตัวคนเดียวในห้องขังนั้นเธอนะครับถูกนักโทษหญิงที่คิดจะฆ่าเธอเนี่ยเข้ามาหวังจะยิงทิ้งแต่เด็กสาวนะครับก็ได้นักโทษจิตใจดีอีกคนเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแล้วก็ตามไปสมทบกับนางเอกได้ทันท่วงทีครับ และเมื่อทุกคนนะครับต่างอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วฝ่ายผู้คุมนักโทษนิสัยแย่ที่ร่วมมือกับนักโทษหญิงคนหนึ่งเนี่ยก็ได้หักกับทุกคนที่เหลือครับเพราะพวกเขาเนี่ยไม่คิดว่าที่แห่งนี้เนี่ยจะมีการช่วยเหลือเกิดขึ้นจริงและหวังจะรอดออกไปเพียงแค่สองคนเท่านั้นพวกเขานะครับจึงได้คิดจะฆ่าซอมบี้พี่สาวของพัสดีแล้วก็พัสดีทิ้งทรัพย์เป็นคนแรกครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ทำไม่สำเร็จฝ่ายนางเอกนะครับนำเข็มฉีดยาจากหมอเนี่ยมาฉีดใส่นักโทษหญิงที่หักหลังเธอจนล้มลงไปนอนกับพื้นครับส่วนผู้คุมนิสัยแย่เนี่ยก็ถูกสโตนเข้าชิงปืนแล้วก็ต่อยเข้าจนเซไปโดนซอมบี้พี่สาวของพัสดีแล้วก็ถูกกัดเข้าจนเขาเนี่ยตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วก็เดินอย่างคนเมาๆนะครับตรงไปยังเก้าอี้ไฟฟ้า พอเป็นแบบนั้นนะครับฝ่ายบุชเชอร์หัวหน้าแก๊งนักโทษหญิงที่เดินตามผู้คุมไปเนี่ยเธอนะครับก็ได้ซ้ำเขาโดยการถีบเขาไปนั่งบนเก้าอี้ไฟฟ้าแล้วก็ถูกช็อตจนตายคาเก้าอี้ในที่สุดครับ โดยหลังจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็ได้มุ่งหน้าต่อไปยังห้องที่มีโทรศัพท์ฉุกเฉินอยู่กันต่อแต่พอเส้นทางนะครับถูกปิดกั้นด้วยซอมบี้และลูกกระสุนที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่เพียงพอที่จะยิงฝ่าพวกมันออกไปได้ครับสมาชิกในทีมที่เป็นนักโทษหญิงคนนึงเนี่ยที่ได้ฟังอยู่ก็เลยอาสาสละตัวเองออกไปเพื่อล่อซอมบี้พวกนั้นให้ตามเธอไปครับแล้วก็ให้คนอื่นๆเนี่ยมุ่งหน้าต่อไปขอความช่วยเหลือกันต่อเลย เอ่อและแน่นอนนะครับว่านักโทษหญิงที่อาสาเนี่ยไม่รอดนะครับเขาเนี่ยวิ่งหนีไม่ทันจนถูกซอมบี้กัดจนได้ตัดไปทางด้านของคนที่เหลือรอดครับพวกเขาเนี่ยได้ไปถึงห้องเป้าหมายแล้วก็ต่อสัญญาณโทรศัพท์ได้สำเร็จแต่แล้วนะครับพัสดีที่ควรจะขอความช่วยเหลือเนี่ยกลับสั่งให้ยิงทำลายล้างที่นี่ทิ้งไปซะก่อนที่ตนนะครับจะปล่อยมือจากโซ่ที่ล่ามซอมบี้พี่สาวของตนเอาไว้ให้มากัดตัวเองแทนซะอย่างนั้นครับฝ่ายนางเอกเนี่ยจึงจำใจต้องฆ่าพัสดีและพี่สาวทิ้งซะหลังจากนั้นนะครับทุกคนเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าต่อไปกันเพื่อออกไปยังนอกเรือนจำในทางออกอื่นที่คิดว่าจะไม่มีซอมบี้อยู่ครับ แต่ก่อนที่จะได้ออกไปนั้นเองครับฝ่ายซอมบี้จำนวนมากเนี่ยก็ได้บุกเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็วทำให้พวกเขานะครับเสียสมาชิกไปอีกหนึ่งคนส่วนอีกสี่คนที่เหลืออยู่เนี่ยต่างกระจัดกระจายกันออกไปครับฝ่ายหมอเนี่ยได้ไปกับเด็กสาวส่วนนางเอกเนี่ยได้อยู่กับบุชเชอร์ทางด้านของเด็กสาวและหมอนะครับพวกเขาเนี่ยแยกกันออกเดินหาสิ่งของที่จำเป็นระหว่างทางฝ่ายเด็กสาวเนี่ยก็ได้หยิบไฟแช็กขึ้นมาได้ครับแต่เธอเนี่ยก็ตกใจกับซอมบี้ที่อยู่ในห้องกรงขังต่อหน้าของเธอฝ่ายเด็กสาวนะครับพอเห็นดังนั้นเนี่ยก็ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นด้วยขาที่อ่อนแรงแต่เธอเนี่ยก็ตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนฆ่าซอมบี้ตัวนั้นทิ้งซะ ก่อนที่เธอนะครับจะได้ยินเสียงวิ่งมาจากทางด้านข้างของตัวเองเธอนะครับหันปืนไปยิงใส่ต้นเสียงนั้นทันทีที่ยังไม่ทันได้เห็นนะครับว่าเป็นหมอที่วิ่งมาหาเธอฝ่ายของหมอนะครับที่ถูกยิงเข้าที่หน้าท้องอย่างจังเขานะครับล้มลงกับพื้นพลางบอกกับเด็กสาวว่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สิ้นเสียงเขานะครับหมอเนี่ยได้นอนแน่นิ่งสิ้นลมหายใจไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับนางเอกกับบุชเชอร์ที่วิ่งตามเสียงปืนมาเนี่ยก็ได้พาเด็กสาวมุ่งหน้าหนีออกจากที่นี่กันต่อไปครับ แต่แล้วนะครับระหว่างทางที่พวกเขาทั้งสามคนหนีอยู่เนี่ยก็ได้เจอเข้ากับนักโทษอาสาที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไฟฟ้าที่กำลังช็อตตัวเองอยู่ครับฝ่ายบุชเชอร์ที่เห็นดังนั้นเนี่ยก็เลยปิดเครื่องช็อตไฟฟ้าก่อนที่จะนั่งลงร่ำไห้อยู่ในใจเพราะเธอเนี่ยสนิทกับนักโทษอาสาคนนี้เป็นอย่างมากครับส่วนฝ่ายเด็กสาวเนี่ยเธอก็ได้ไปส่องที่กระจกและก็ได้เห็นว่าตัวเองนะครับกำลังกลายสภาพเป็นซอมบี้เข้าไปทุกทีทุกทีเธอเนี่ยทนไม่ได้ที่ต้องกลายเป็นซอมบี้ครับจึงได้แต่กรีดร้องออกมาอย่างสติแตก ซึ่งนั่นนะครับเป็นจังหวะเดียวกันกับที่บุชเชอร์เนี่ยตกใจกับเสียงร้องของเด็กสาวจนเธอนะครับไม่ทันระวังนักโทษอาสาที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วฝ่ายนักโทษอาสาที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเนี่ยก็ได้เข้ามากัดที่แขนของเธอครับพอเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยเธอจึงลงมือหักคอในทันทีแต่นั่นเนี่ยก็ไม่ทันเสร็จแล้วครับเธอเนี่ยถูกกัดเข้าไปเรียบร้อยแล้วพอเป็นแบบนั้นนะครับบุชเชอร์เนี่ยจึงเข้ากอดเด็กสาวที่กรีดร้องเอาไว้แล้วก็นั่งที่เก้าอี้ไฟฟ้าพร้อมกับบอกให้สโตนเนี่ยหนีไปซะฝ่ายนางเอกนะครับที่ทำใจได้อย่างยากลำบากจึงบอกลาด้วยการเปิดเครื่องช็อตไฟฟ้าให้ทั้งคู่เนี่ยไม่ต้องทรมานอีกต่อไปครับ ก่อนที่นางเอกนะครับจะวิ่งหนีออกมาจากห้อง แล้วก็ทรุดตัวลงนั่งร้องไห้กับการจากไปของทุกคนครับจากคนเป็นสิบคน ในตอนนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่ตัวเธอคนเดียวเท่านั้นแล้ว ฝ่ายสโตนนะครับได้ปาดน้ำตาแล้วก็ลุกขึ้นวิ่งออกจากเรือนจำได้สำเร็จ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันนะครับกับที่เฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินมาช่วยเหลือเธอเอาไว้ได้ ฝ่ายนางเอกนะครับได้นั่งร้องไห้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์พลางคิดถึงแม่ของตัวเองครับแต่แล้วไม่นานนักเนี่ยร่างกายของเธอเนี่ยกลับเปลี่ยนสภาพกลายเป็นซอมบี้ก่อนที่หนังเนี่ยจะตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Patient of a Saint ด้วยความคิดเห็นส่วนตัวของผมหลังจากที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ครับผมคิดว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยไม่มีฉากที่น่ากลัวน่าสยดสยองเลยนะครับสามารถดูไปกินข้าวไปได้เลย และตัวหนังเนี่ยค่อนข้างตัดไปตัดมาแล้วก็มีนักแสดงที่ค่อนข้างเยอะครับแต่หนังเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าภายนอกเนี่ยจะน่ากลัวสักแค่ไหน แต่คนเราเนี่ยก็ล้วนเป็นคนดีได้นะครับอย่าตัดสินใครที่ภายนอก เพื่อนๆเนี่ยจะเห็นได้ว่านักโทษส่วนใหญ่ในหนังเนี่ยล้วนเป็นคนดี แต่กลับเป็นพัสดีเองนะครับที่เอาแต่หักหลังซะอย่างนั้น แล้วเพื่อนๆเนี่ยมีความคิดเห็นกันว่ายังไง ก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและหนังเรื่องนี้นะครับก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปที่ ห้าจุดหก เต็ม สิบ คะแนนครับ และส่วน iwannatell score เนี่ยผมก็ขอให้ไปที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันครับ และก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับ คือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook กันแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากพูดคุยกัน หรืออยากลองส่งหนังเรื่องไหนมาให้ผมสปอยเนี่ยก็จิ้มที่ลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยไอวอนนาเทลก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ